เออเตอ ไม่จบไม่จบ ทำอะไรอ่ะ
ดูว่าออกนอกเส้นเปล่าค่ะ
เออไม่ไม่ไม่ ไม่ยอกนี่มันขาด
สวยยังคะ
ยัง หืม อะไรเนี่ย
ก็หนูไม่ล้างพู่กันอะ สีมันก็ปนกันสิ
เด็ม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  เด็ม อุ้ย คือ
ชอบไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วระบายทำไมคะ
อืมเด็กชอบเลย
ระบายทุกวันเลยใช่เปล่าคะ
ใช่ระบายทุกวัน